สุดยอดความปังบริษัท อินโนเวสเตอร์ จำกัด เข้ารับรางวัล Business Award 2025 ในสาขาธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ดีเด่น allsmartinternational ร่วมกับบริษัทโซเดราจัดแถลงข่าว พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ภายใต้แนวคิด ก้าวใหม่แห่งความร่วมมือส่งต่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน เพื่อคนไทยทั้งแผ่นดิน อีกทั้งยังได้ร่วมกับสมาคมธุรกิจอาเซียน จัดพิธีมอบรางวัล Business Award 2025 ภายใต้โครงการ All Smart Sustainable Lifestyle เพื่อส่งเสริมผลักดันและต่อยอดให้กับนักธุรกิจ ผู้บริหารและเจ้าของแบรนด์ธุรกิจ ผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมแห่งปี ไปเมื่อวันที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมา และหนึ่งในนักธุรกิจนักบริหารและเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือก และพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัล Business Award 2025 ภายใต้โครงการ All Smart Sustainable Lifestyle โดยบริษัท อินโนเวสเตอร์ จำกัด ได้รับรางวัลในสาขาธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ดีเด่น
บริษัท Innovestor นะครับแบรนด์ InnoHome ครับก็ทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ทั้งจำนองขายฝากเป็นไฟแนนซ์ด้วย แล้วก็รับขายขาดด้วยนะครับ ก็คือถ้าใครมีอสังหาเนี่ยต้องการขายเนี่ยสามารถติดต่อเรามาให้เราช่วยขายได้ครับ
วันนี้มารับรางวัลรู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับ ไม่คิดว่าบริษัทตัวเองจะได้นะครับ
รางวัลนี้ถือว่าเป็นแรงผลักดันในการที่เราจะต่อยอดหรือว่าขยายในธุรกิจอะไรของเราในอนาคตยังไงไหมคะ
ก็รางวัลนี้นะครับก็คิดว่ามีส่วนที่ทำให้
โอเคได้ได้ค่ะอีกทีหนึ่ง
ขออีกทีนะครับ
โอเคได้ค่ะ
ตื่นเต้น
อ่ะห้าสี่สามสองรางวัลนี้มันจะมีผล ต่อการที่แบบว่าเราจะคิดต่อยอดในเรื่องของธุรกิจเรายังไงบ้างไหมคะ
ครับก็อันดับแรกนะครับการได้รางวัลนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยมีเหมือนแบบสิ่งที่เตือนใจว่าบริษัทเราเนี่ยยังต้องทำให้มันดีขึ้นเพิ่มขึ้นไปอีกเพื่อที่แบบว่า มี ให้ลูกค้าทุกคนเนี่ยดี happy กับสิ่งที่เราทำเนี่ยครับ
ค่ะถามนิดนึงค่ะ feedback ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะ
โดยรวมก็คือบอกอย่างนี้ครับด้วยบริษัทของผมทำงานบนหลักการที่เราต้องการให้ผลประโยชน์ทั้งของนักลงทุนด้วยแล้วก็ของคนที่เป็นเจ้าของทรัพย์ด้วยนะครับเราก็เลยจะทำให้ทั้งคู่เนี่ย win-win อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมแล้วบริษัทของเราเนี่ย feedback กลับมา happy ครับ
แล้วณตอนเนี้ยค่ะที่มันมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นทางสหรัฐอเมริกาเนาะหรือว่าการผันผวนทางเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยมันส่งผลต่อธุรกิจเราตรงนี้ยังไงบ้างไหม
ครับก็บอกตามตรงครับว่าในภาคอสังหานะครับ การกำลังซื้อเนี่ยถดถอยอยู่แล้วเพียงแต่ว่าแทนที่เราจะขายมันเหมือนเดิมเนี่ยครับเราก็มองหาโอกาสในการที่จะพัฒนาแล้วก็ขายออกไปให้กับกลุ่มคนใหม่ได้ครับ
ณตอนนี้นักลงทุนที่มาทำธุรกิจอสังหาหรือว่ามาฝากขายเนี่ยค่ะสัดส่วนยังเป็นคนไทยเย ยอะกว่าชาวต่างชาติคะหรือว่าตอนนี้ยังมีชาวต่างชาติเข้ามาอยู่
อ๋อในสัดส่วนนะครับนักลงทุนชาวไทยยังเยอะกว่าแน่นอนครับชาวต่างชาติมีเข้ามาบ้างครับแต่ว่าในภาคของการขายเนี่ยผมมองว่าการที่เราจะขายอสังหาเนี่ยยังมีคนติดต่อเข้ามาให้เราขายเรื่อยๆครับ
อย่างในกรณีอยากให้ช่วยเล่าให้ฟังสักนิดนึงค่ะถ้าเกิดอย่างตัวเกมเนี้ยถ้าเกมมีธุรกิจเกมยังแบบว่าอยากจะฝากขายบ้านเนี้ยค่ะขั้นตอนในการที่จะฝากขายจะต้องทำยังไงบ้างคะ
อ่า โอเคครับขั้นตอนในการทำงานของบริษัท InnoHome นะครับก็คืออันดับแรกเนี่ย คนที่ต้องการจะขายเนี่ยต้องส่งโฉนดมาให้ทางเราประเมินราคาทรัพย์สินก่อนโดยที่เมื่อเราประเมินราคาทรัพย์สินได้แล้วเนี่ยเป็นราคาตลาดแล้วเนี่ยเราถึงจะเซ็นสัญญากันแล้วเราก็จะช่วยเอาทรัพย์สินของคุณเนี่ยไปกระจายในการขายทำการตลาดออนไลน์ให้อย่างเงี้ยครับ
ก็คือเราจะลงทุนช่วยในการทำโปรโมทขายด้วย
ถูกต้องครับ
ในทุกแพลตฟอร์มของออนไลน์ในตอนนี้
ใช่ครับ
แล้วหลังจากนี้เราวางแผนให้กับธุรกิจเรายังไงบ้างคะ
ก็ในอนาคตนะครับเรามองว่าเราจะเป็นบริษัทลงทุนที่จะให้นักลงทุนเนี่ยมาลงทุนแล้วก็เราเงินตรงเนี้ยเนี่ยไปกระจายต่อลงทุนในฝั่งอสังหาแล้วก็ให้ผลตอบแทนเกี่ยวกับนักลงทุนครับโดยปัจจุบันเนี่ยนักลงทุนที่ลงทุนกับเราอ่ะจะได้ผลตอบแทนอยู่ที่ปีละ15%ครับ
สำหรับใครที่สนใจสามารถไปติดตามได้ที่ไหนบ้างคะ
ก็ใครที่สนใจนะครับอยากจะลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับก็แนะนำว่าติดต่อที่ Line แอดก็ได้ครับ @innohome.land นะครับเข้ามาปรึกษากับเราฟรีครับหรือถ้ามีโฉนดต้องการให้เราช่วยขายให้อะสามารถติดต่อเข้ามาแล้วส่งโฉนดมาให้เราประเมินฟรีเหมือนกันครับ
ท้ายเกมอยากให้ทิ้งเป็น feel เหมือนสโลแกนอะสำหรับใครที่มีอยากจะซื้อฝากขายบ้านในราคาที่ยุติธรรมหรืออะไรเงี้ยอยากให้นึกถึงเราเป็นตัวเลือกแรกๆอะไรประมาณเนี้ย
สโลแกนนะครับ
เป็นสโลแกนแบบเป็นคำพูดนิดนึงค่ะโอเค5
ต้องออกแบบ ได้ครับ
4 3 2 สุดท้ายอยากให้ฝากเลยค่ะ
ก็ ขออีกทีได้ไหมครับ ยังไงนะครับ
<laughs> เป็น feel เหมือนสโลแกนของเราอะแบบว่า ก็เหมือนเราฝากสุดท้ายว่าและสุดท้ายนะคะ
อ๋อ สุดท้ายก็ InnoHome โฉนดปึ๊บๆอย่างนี้ได้ไหม
หรือไม่ก็บอกว่าสุดท้ายนะคะบริษัทเรา ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการ
อ่าโอเคได้
ซื้อฝากขายหรืออะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
โอเค ได้ครับ
อ่ะพร้อมนะ5 4 3 2ค่ะ
ครับก็สุดท้ายนี้นะครับบริษัท InnoHome นะครับก็เหมาะกับคนที่ต้องการลงทุนอสังหานะแล้วก็อยากได้ผลตอบแทนที่ยั่งยืนปีละ 15%ครับ